เจ้ารัตติกาลแผ่นดินเถื่อนเล่มที่สิบตอนยิ่งกว่าการฆ่า มารดาเจ้าอยู่อย่างเงียบๆเรียบๆร้อยๆให้กับเราบิดาทั้งหลายมาเพื่อกวาดทรัพย์สินหลังจากประกอบการค้ารายนี้แล้วจะจากไปขอเพียงพวกเราอยู่อย่างสงบเสงี่ยมจะไม่มีเรื่องราวใด <laughs> ชายฉกรรจ์หน้าตาหยาบกร้านผู้หนึ่งถือดาบกล่าวข่มขู่กล่าวจบก็เตะประตูไม้ปิดลงที่ลานบ้านเมื่อเกิดเสียงสุนัขเห่ากระโชกหลายคราหมู่บ้านนี้ไม่ใหญ่โตนักตั้งชื่อตามหมู่บ้านหมู่มากเรียกว่าหมู่บ้านตระกูลติงมีทั้งสิ้นสิบเอ็ดหลังคาเรือนพึ่งพานาภูเขาหลายหมู่วงเล็บไร่จีนกับขายน้ำชาและผลไม้ป่าบนเส้นทางขนส่งหาเลี้ยงชีพยามนี้เหล่าโจรภูเขายึดครองหมู่บ้านตระกูลติงไว้รอให้ทางทหารจัดส่งยุทธปัจจัยผ่านมาหมู่บ้านตระกูลติงอยู่ติดเส้นทางส่วนชายฉกรรจ์ในหมู่บ้านล้วนออกไปรับจ้างขนส่งยุทธปัจจัยในหมู่บ้านคงเหลือแต่เด็กและคนชราจึงไม่มีสตรีถูกโจรภูเขาข่มขืนย่ำยีแต่อย่างไรแต่ว่าทรัพย์สินที่เก็บหอมรอมริบไว้ถูกเหล่าโจรภูเขากวาดไปสิ้นฉางฟงยังหิ้วแม่ไก่ตัวหนึ่งออกจากบ้านหลังหนึ่งสามีภรรยายืนอยู่หน้าประตูมองดูแม่ไก่ที่ออกไข่ให้กับพวกเขาอย่างเจ็บปวดใจได้แต่โกรธแค้นไม่กล้าบอกแล้วมู่เอินเห็นแม่ไก่ก็หัวเราะฮ่าฮ่าจัดแจงเชือดไก่ถอนขนแหวกอกใช้เหล็กง่ามเสียบไก่ก่อไฟปิ้งย่างไม่นานก็ส่งกลิ่นหอมฉุยเหล่าโจรภูเขามองดูไก่ย่างจนน้ำลายสอแทบหยดหยาดแต่คงมีแต่ฉางฟงนั่งรับประทานคู่กับมู่เอินเนื่องเพราะพวกเขาเป็นหัวหน้าขบวนของโจรภูเขากลุ่มนี้ผู้อื่นหามีลาภปากไม่ไปน้อยเข้ามาหมู่เอินพลันส่งเสียงเรียกหาบุรุษที่ผมเผ้ายุ่งเหยิงหน้าตามอมแมมมือโอบหอกยาวผู้หนึ่งพอฟังจึงเดินเข้าหาพวกเขาฉางฟงฉุดดึงเข้ามาที่ข้างกายฉีกเนื้อไก่ชิ้นหนึ่งส่งให้ไปน้อยยิ้มประจบกล่าวขอบคุณทั้งสองรับเนื้อไก่มากัดกินคำหนึ่งน้ำตาแทบไหลหลั่งออกมาเป็นเวลานานแล้วที่ไม่ได้รับประทานเนื้อสัตว์ปีกเช่นนี้ก่อนหน้านี้เขายังเป็นขุนนางเซียนเฉิงอันโออาภาเผยแล้วกันไปเถอะผู้ลูกผู้ชายเอ่ยถึงความอาถรรพ์เก่าก่อนตายดีมิสู้อยู่อย่างอัปยศเขากัดกินเนื้อไก่เหล่าโจรภูเขาล้วนอิจฉาเลื่อมใสแต่เรื่องเช่นนี้ไม่อาจอิจฉาเลื่อมใสได้ผู้ใดให้เขาเป็นสตรีคนโปรดของหัวหน้าขบวนและรองหัวหน้าขบวนขณะที่รับประทานพลันปรากฏโจรภูเขาคนหนึ่งวิ่งมารายงานว่า รีบด่วนด้วยรีบด่วนที่เบื้องหน้าส่งข่าวมาว่ามีเสบียงบำรุงของทางการผ่านมาทั้งหมดเตรียมลงมือฉางฟงก็ผุดลุกขึ้นพลันได้ยินเสียงเป่าหลอดเขาดังมาสร้างความแตกตื่นแก่ฉางฟงจนต้องร้องโพล่งเสียงเป่าหลอดเขามาจากที่ใดหรือมู่เอินก็กระโดดปราดขึ้นร้องว่าผิดท่าแล้วเป็นกำลังทหารพร้อมกับเสียงดังบนเนินเขาในหุบเขารอบข้างปรากฏไพร่พลทหารนับไม่ถ้วนดาหน้าเข้ามาในจำนวนนั้นมีคนแบกธงใหญ่ผืนหนึ่งบนผืนธงปักอักษรคำจริงสะดุดตาไปน้อยฉีปออีไม่ทันกลืนไก่ลงไปต้องยืนตะลึงลานกับที่ท่านผู้วิเศษลาภยศสรรเสริญทางโลกไหนเลย เปรียบเท่ากับเกียรติยศที่รับใช้เทพคุณไสยผู้น้อยเห็นว่าท่านผู้วิเศษไม่ควรอยู่ที่ทางโลกนานเกินไปควรกับวิหารศักดิ์สิทธิ์แต่เนิ่นเนิ่นอีปอเล่าพอสบโอกาสก็กล่าวเกลี้ยกล่อมเย่เซียวเทียนเย่เซียวเทียนก็ผลัดผ่อนแบบขอไปที่ยามนี้ทั้งสองกำลังจิบน้ำชาอยู่ใต้ต้นไม้เขตตึกหลังอยู่บนเก้าอี้เอนนอนอย่างสบายอารมณ์เย่เสี่ยวเทียนชำเลืองมองดูอีปอเล่าพบว่ายังสวมชุดสีดำและเนื้อผ้าเป็นต่วนชั้นดีข้างในเป็นผ้าสงเจียงสีขาวปิ่นที่เสียบมวยผมก็เปลี่ยนจากปิ่นไม้จ้อมู่เป็นปิ่นหยกเนื้อดีเย่เสี่ยวเทียนยิ้มเล็กน้อยอีปอเล่ารู้จักเสพสุขแล้วถึงแม้เขายังไม่ลืมพันธกิจกล่าวเกลี้ยกล่อมตนเองแต่เกรงว่าเขาเองยังไม่รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงเย่เสี่ยวเทียนจงใจปรับเปลี่ยนความเคยชินของเขาเขาเป็นผู้อาวุโสที่อายุน้อยที่สุดสมควรรับวัตถุเรื่องราวภายนอกได้ง่ายที่สุดที่ห่างไปยืนห้อยมือสำรวมด้วยองครักษ์แมวดิบหลายคนเย่เสี่ยวเทียนรับรู้ถึงวิทยายุทธของพวกเขาเนื่องเพราะทุกวันเขาจะฝึกซ้อมฝีมือที่ตึกหลังวิชาฝีมือของพวกเขารวบรัดรวดเร็วและได้ผลเมื่อมีองครักษ์เช่นนี้อยู่ข้างกายน้อยคนที่จะลอบทำร้ายเขาได้ตอนนี้สองเท้าที่เต็มไปด้วยรอยสากหนาของพวกเขาล้วนสวมรองเท้าหนังพื้นดำใส่เครื่องแบบนักบูที่ตัดเย็บจากเสื้อผ้าฝ้ายระบายอากาศได้ดีวางคิ้วคาดสายรัดหนังวัวดูไปองอาจพึงผายไหนเลยมีกลิ่นอายของคนป่าคนดอยอีกหลังจากผ่านไปสักระยะหนึ่งเราจะเปลี่ยนตัวองครักษ์ชุดใหม่ขอเพียงอยู่ที่นี้สักสองเดือนเราไม่เชื่อว่าพวกมันจะจมชอบชีวิตในป่าเขาเวลาพอนานเข้านักรบเหล่านี้จะเป็นผู้สนับสนุนให้เราลงจากเขา เย่เซียวเทียนคิดอ่านในใจอีปอเล่าเห็นเกลี้ยกล่อมเย่เซียวเทียนไม่สำเร็จก็ฝืนยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าท่านเห็นท่านผู้วิเศษใกล้ทุเลาหายดีผู้น้อยก็วางใจได้ผู้น้อยคิดเดินทางกลับวิหารศักดิ์สิทธิ์ในวันพรุ่งนี้เหล่าผู้อาวุโสจะได้คลายใจลงเย่เซียวเทียนยิ้มพลางกล่าวว่าไม่ต้องรีบร้อนเราผู้วิเศษจัดเตรียมของขวัญให้กับเหล่าผู้อาวุโส อีกหลายวันค่อยรวบรวมแล้วเสร็จเมื่อถึงเวลาค่อยฝากท่านผู้อาวุโสนำกลับไปยังมีขอให้เชิญผู้อาวุโสท่านอื่นๆมาเราผู้วิเศษจะได้ทำความเข้าใจกับนิกายเทพคุณไสยผ่านคำบอกของพวกเราอีปอเล่ากลับยินดีที่ได้เห็นเช่นนี้จึงรับคำคราหนึ่งนายผู้เฒ่าท่านผู้อาวุโสเชิญรับผลไม้น้องสาวตะวันเดินเข้ามาอย่างยิ้มแย้มโดยมีเหยาซื่อเหนียงร่วมทางที่ด้านหลังตามด้วยหญิงรับใช้สองนางถือผลไม้ที่ล้างสะอาดมาสองถาดน้องสาวตะวันยกมือกุมเอวส่วนท้องนูนออกมาเล็กน้อยแสดงว่าตั้งครรภ์หรือว่าน้องสาวตะวันมีเลือดเนื้อเชื้อไขของเย่เสี่ยวเทียนหาไม่ได้ต่อให้ตั้งครรภ์จริงๆตอนนี้ไหนเลยนูนออกมาเพียงแต่อีปอเล่าพอมาถึงหมู่ตึกตระกูลเย่น้องสาวตะวันก็ยัดหมอนใบเล็กๆที่หน้าท้องตอนแรกที่เย่เสี่ยวเทียนเห็นสภาพของนางต้องสะดุ้งเฮือกแต่ยามอยู่ต่อหน้าอีปอเล่าไม่สะดวกกับการแสดงความตื่นเต้นสงสัยภายหลังเหตุการณ์ซักถามนางดูน้องสาวตะวันค่อยตะกุกตะกักบอกว่านางไม่สามารถปฏิบัติตามภารกิจของผู้อาวุโสทั้งหลายกลัวถูกท่านผู้อาวุโสกล่าวตำหนิเย่เสี่ยวเทียนเป็นชนชั้นใดพอขบคิดก็เข้าใจเจตนาของนางเพียงรู้สึกหน้าหัวเราะปล่อยให้นางเล่นละครไปกล่าวตามความสัตย์หากว่าน้องสาวตะวันตั้งครรภ์ก็ดีกล่าวตามความสัตย์ตอนนี้แต่เท้าเย่ยังเป็นหวังเหล่าอู่วงเล็บจีนแต้จิ๋วเรียกออกเสียงว่าเฮ่งเล่าโง่เป็นคำแสลงที่ใช้เรียกบุรุษที่ยังโสดเลี่ยมทองฝังเพชรขอเพียงเขายังไม่ตกแต่งภรรยาก็ถือว่ายังโสดส่วนอนุภรรยาไม่นับหากว่าหวังเหล่าอู่เลี่ยมทองฝังเพชรยังไม่ตกแต่งภรรยาอนุภรรยาคลอดบุตรก่อนกลับส่งผลกระทบถึงการเลือกคู่ครองของเขาเนื่องเพราะมีบางครอบครัวไม่ต้องการให้บุตรีแต่งให้กับบุรุษที่มีบุตรคนโตที่เกิดจากอนุภรรยาแต่เย่เสี่ยวเทียนไม่ถือสาข้อนี้เขาเชื่อว่าอิงอิงก็ไม่ถือสาไม่ว่าบุตรชายที่เกิดจากภรรยาหรืออนุภรรยาล้วนเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของตนเองที่แล้วมาเย่เสี่ยวเทียนเป็นบุรุษที่นึกถึงครอบครัวและใส่ใจกับความรักทางสายเลือดเย่เสี่ยวเทียนเพิ่งคีบลิ้นจีผลหนึ่งขึ้นหัวหวินเฟยก็โถมเข้าตึกหลังร้องบอกว่าพี่ใหญ่ขอแสดงความยินดีด้วยทางทหารทำศึกประสบชัยจิ่งเชียนหู้ตัดศีรษะศัตรูหลายร้อยหัวโจรภูเขาถูกกวาดต้อนสิ้นซากไม่เพียงช่วงชิงยุทธปัจจัยกลับมาทั้งยังทั้งหมดพอได้ยินเสียงของเขาพากันกวาดมองเข้าไปที่จุดเดียวกันหัวหวินเฟยเห็นเหยาซื่อเหนียงซุ่มเสียงก็เบาลงนึกถึงความรู้สึกอันแปลกประหลาดที่ตอนถูกเหยาซื่อเหนียงสวมกอดไว้เหยาซื่อเหนียงพอเห็นหัวหวินเฟยก็หน้าแดงวูบก้มศีรษะต่ำลงขนตาอันงอนยาวปิดบังดวงตาอันนุ่มนวลไว้แต่สายตาที่มองดูเท้าของตัวเองแท้จริงแล้วยังชำเลืองมองหัวหวินเฟยหัวหวินเฟยรู้สึกได้จึงมือไม้ปั่นป่วนกว่าเดิม หลังเหตุการณ์ในวันนั้นเขายากที่จะยึดถือเหยาซื่อเหนียงเป็นพี่สาวที่อ่อนโยนนุ่มนวลอีกยังมีการถูกสตรีนางหนึ่งโอบกอดไว้เป็นความตราตรึงใจถึงเพียงนั้นเย่เสี่ยวเทียนผุดลุกขึ้นด้วยความยินดีกล่าวว่าจิงเชียนฮู่ทำศึกประสบชัยหรือหัวหวินเฟยฉวยโอกาสดึงความสนใจจากเหยาซื่อเหนียงกล่าวกับเย่เสี่ยวเทียนว่าถูกแล้วกองกำลังของสวินเจียนซื่อประสานกับไพร่พลของจิงเชียนฮู่ล้อมโจรภูเขาเหล่านั้นไว้พอเปิดฉากลงมือพวกกะเรวรากเหล่านั้นไหนเลยต้านทานรับมือทหารของทางการได้จึงถูกเข็นฆ่าตายพ่ายพินาศหนีรอดไปได้ไม่ถึงหนึ่งในสิบส่วนพี่ใหญ่ท่านคาดเดาถูกต้องยุทธปัจจัยที่พวกมันปล้นชิงไปยังไม่ได้นำออกเร่ขายครั้งนี้ไม่เพียงช่วงชิงยุทธปัจจัยกลับมาทั้งยังกวาดล้างโจรผู้ร้ายหมดสิ้นสร้างความยินดีแก่จิงเชียนฮู่ยิ่งบอกว่าจะมาขอบคุณพี่ใหญ่ด้วยตนเอง <laughs> เย่เสี่ยวเทียนหัวเราะดังๆออกมายกมือเท้าสะเอวอวดโอต่อน้องสาวตะวันว่าเป็นอย่างไรเสี่ยงกงของท่านเก่งกาจทั้งเชิงบุญและเชิงบูกระมังที่หน้าหมู่บ้านตระกูลติงการเก็บกวาดสมรภูมิดำเนินถึงตอนท้ายโจรภูเขาที่ถูกจับถูกมัดมือไพร่หลังเรียงร้อยเป็นพวงคุมตัวอยู่ในหุบเขาแห่งหนึ่งนายทหารผู้หนึ่งรีบรุดขึ้นเนินเขารายงานต่อจิงเชียนฮู่ว่าไต่เท้าเชียนฮู่พวกเราตัดศีรษะศัตรูสองร้อยยี่สิบเจ็ดหัวจับเป็นห้าสิบเก้าคนเฉลยเหล่านี้จะจัดการอย่างไรจิงเชียนฮู่กวาดตาไปที่หุบเขาแวบหนึ่งกล่าวเสียงเย็นชาว่าจับตอนให้หมดส่งเข้าวังไปรับใช้พระสนมผู้ที่ทนความเจ็บปวดไม่ได้เสียชีวิตก็ตัดหัวก็ตัดศีรษะทิ้งรวมอยู่ในศีรษะที่ตัดได้นายทหารนั้นรับคำหันกายไปในรัชสมัยต้าหมิงที่มาของขันทีมาจากไพร่พลของข้าศึกที่สู้แพ้หรือคนในครอบครัวของกบฏรองลงมาก็คือการกวาดต้อนมาจากเมืองขึ้นเช่นโชซอนขันทีที่ทางบ้านมีฐานะยากจนยอมตอนตัวเองเข้าวังมีจำนวนน้อยยิ่งยอดขันทีเช่นเจิ้งเหอวงเล็บซัมปอกงกับอวงจื้อวงเล็บขันทีที่ได้รับใช้หมิงเสียนจงฮ่องเต้มีอำนาจคับฟ้าก็มาจากครอบครัวของกบฏถูกจับตอนเข้าวังแต่โจรภูเขาเหล่านี้ล้วนย่างเข้าไว้ชะกันทหารเหล่านี้ก็มิใช่ผู้ชำนาญในการตอนภายใต้ฝีมืออันหยาบกระด้างของพวกเขาจะมีโจรภูเขารอดชีวิตสักกี่คนฉีปออีถูกมัดไพร่หลังยืนเบียดเสียดอยู่ในฝูงโจรภูเขาเห็นเหล่าทหารห้อมล้อมเข้ามาจึงชักดาบคู่มือออกฉีปออีเข้าใจว่าคงถูกฆ่าแล้วสร้างความแตกตื่นจนน้ำปัสสาวะราดออกมาจากนั้นเขาพบว่าที่ตัวเขาเผชิญ ยังเป็นบทลงโทษที่ยิ่งกว่าการฆ่าอีกพื้นที่ปอโจคฤหาสน์ของโลกบาลหยางนับตั้งแต่ปีที่สามในรัชกาลถังซี่จงฮ่องเต้จนถึงบัดนี้ไม่ทราบผ่านมากี่ราชวงศ์เจ้าของสถานที่นี้มีเพียงคนเดียวนั่นคือตระกูลหยางคฤหาสน์ของตระกูลหยางไม่อาจใช้คำว่าคฤหาสน์วังหลวงของต้าหมิงเพียงสร้างจากรากฐานของราชวงศ์หยวนซึ่งสถาปนาที่เมืองต้าตูเป็นนครหลวงส่วนคฤหาสน์ของตระกูลหยางกลับขยับขยายจากปลายราชวงศ์ถังจนถึงบัดนี้ผ่านวันเวลาอันยาวนานสุดเปรียบปานอิฐเขียวที่เชิงกำแพงอาจก่อจากราชวงศ์ถังต้นป๋อที่มุมตึกอาจจะปลูกตั้งแต่ราชวงศ์สองดอกไม้ประหลาดที่ริมสระอาจจะย้ายมาปลูกในสมัยราชวงศ์หยวนเมื่อมองจากด้านบนลงมาคฤหาสน์ของตระกูลหยางประกอบไปด้วยห้องหับแน่นขนาดเป็นแผ่นผืนให้ความรู้สึกกว่าคล้ายเป็นเกล็ดมังกรที่เรียงร้อยไม่สิ้นสุดบนลำตัวของมังกรขนดตัวนี้เกล็ดมังกรที่สะดุดตาที่สุดเป็นบ้านโบราณหลังหนึ่งประตูทำจากต้นอ้อต้นแฝกแผ่นไม้ปูพื้นเป็นสีเหลืองเข้มโต๊ะเตี้ยตังเตียงเตี้ยเกียไม้ทรงสูงวัตถุสิ่งของล้วนตกทอดมาจากราชวงศ์ถังหยางอิงหลงนั่งขัดสมาธิอยู่บนเตียงนอนอันกว้างขวางมือถือจดหมายฉบับหนึ่งใบหน้าอันหล่อเหลาของหยางอิงหลงประดับด้วยรอยยิ้มที่สร้างความลุ่มหลงแก่อิสตรีพลางก็สั่นศีรษะงอนิ้วดีดใส่จดหมายฉบับนั้นพึมพำว่าเชียนเชียนเข้าใจว่าเราทุ่มเดิมพันอยู่ที่บุตรีจริงหรือเวลาสามารถเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างตอนนี้มันให้ความทนุถนอมวันหน้าอาจทิ้งขว้างราวกับรองเท้าหากว่าสักวันหนึ่งมันขึ้นถึงตำแหน่งเช่นเราอย่าว่าแต่สตรีนางหนึ่งต่อให้เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขนับเป็นอย่างไรมีเรื่องมากมายที่ไม่เป็นตัวของตัวเองสตรีนางหนึ่งไหนเลยโน้มน้าวได้พลางก็ถอนใจเบาๆล้มตัวลงนอนอย่างเกียจคร้านยกมือลูบคางกล่าวอย่างครุ่นคิดว่ามันที่มีวิหารศักดิ์สิทธิ์หนุนหลังจะเดินไปได้ไกลสักเท่าใดนับเป็นที่คาดหวังจริงๆหากว่าหลอต้าเฮิงได้ยินคำพูดของหยางอิงหลงนี้คงต้องบอกว่าหยางอิงหลงลอกเลียนสำนวนข้าพเจ้าถึงแม้ว่าคำขวัญของเขาคือมาหยาของเราก็ตามมาหยาของเราท่านอย่าได้ขู่ขวัญข้าพเจ้าหลอต้าเฮิงหน้าซีดเผือดหน้าผากมีหยาดเหงื่อผุดพลายนิ้วนิ้วก็ยกมือกุมท้องร้องครวญครางพลางก็กล่าวกับหลอต้าเฮิงว่าข้าพเจ้าไม่เป็นไรเพียงแต่ทุบเพียงแต่แทบสะดุดล้มเวลาหายใจจึงเจ็บหน้าอกหลอต้าเฮิงกล่าวอย่างร้อนรุ่มว่ายังบอกว่าไม่เป็นไรสีหน้าท่านแสดงว่าเจ็บปวดยิ่งพลางก็ กล่าวถามหญิงรับใช้ว่าเยี่ยมู่วงเล็บแม่ยายเล่าหญิงรับใช้ตอบอย่างขลาดเขลาว่าหูหยินผู้เฒ่าไปไหว้พระที่ศาลเจ้าหลอต้าเฮิงร้องโอยออกมาแล้วกล่าวว่าโอ้ยแล้วนี่จะทำอย่างไรพวกเรารีบจัดเตรียมรถข้าพเจ้าจะพาเหนียงจือไปหาหมอประมาณชั่วทูบไม่หมดดอกให้หลังรถคันหนึ่งก็แล่นออกมาจากบ้านหลอต้าเฮิงที่ลากรถแทนที่จะเป็นหมาลากลับเป็นหลอต้าเฮิงที่อ้วนฉุเนื่องเพราะรถเทียมลาในบ้านบรรทุกมารดาของหนิวนิวไปไหว้พระที่ศาลเจ้าภายในบ้านยังมีรถอีกคันหนึ่งแต่ไม่มีม้าลาหลอต้าเฮิงยามร้อนใจก็พานลากรถออกเดินทางหลอต้าเฮิงอ้วนฉุเกินไปบวกกับร้อนใจลากรถไปไม่ไกลก็ลังเหงื่อโซมหน้าผู้คนสัญจรพอเห็นสารรูปของเขาก็ต้องหันไปซุบซิบกันหงอ้วนง่วถือพวงประคำเดินทอดน่องบนท้องถนนพอพบผ่านเห็นคุ้นเคยจะร้องสรรเสริญพระคุณยิ้มพลางกล่าวอย่างยิ้มแย้มหงอ้วนง่วเร้นกายที่กุ้ยโจนานปีย่อมได้รับมอบหมายภารกิจสำคัญครั้งนี้ช่วยเหลือทางการสืบหาร่องรอยของโจรภูเขาเพียงยื่นมือเข้าไปต่อให้ช่วยเหลือได้ก็ไม่มีความดีความชอบทั้งยังต้องส่งข่าวต่อฝ่ายทหารโดยไม่เปิดเผยสักฐานะตอนนี้ทางการปฏิบัติการสำเร็จไม่ต้องบอกต่อผู้ใดแต่ยามนั้นหงอ้วนง่วหยุดเท้าลงมองไปยังเบื้องหน้าเห็นหลอต้าเฮิงขวาแอกหน้ารถวิ่งไปยังข้างหน้าจนใจที่เขาอ้วนเกินไปมีน้ำหนักตัวมากเกินไปลักษณะของเขาคล้ายกำลังวิ่งแท้จริงแล้วลดแล่นอย่างเชื่องช้าหลอต้าเฮิงก็รู้สึกตัวตั้งใจว่าจะต้องลดความอ้วนให้จงได้พลันพบว่าร่างเบาหวิวต่อจากนั้นถูกคนหิ้วปีกร่างลอยเวิร์ดขึ้นทิ้งตัวลงที่ข้างทางคนที่หอบหิ้วเขาไม่เพียงทรงพลังทั้งยังใช้กำลังอย่างแยบคายหลอต้าเฮิงงงงันวูบพอเพ่งตามองดูเห็นเป็นบิดาชรายืนอยู่ข้างรถขวาแอกหน้ารถด้วยมือข้างเดียวกล่าวกับบุตรชายว่าอย่าได้หยุดลงให้เดินต่อไปจนปรับลมหายใจเป็นปกติแล้วค่อยหยุดพักกล่าวจบก็วิ่งไปข้างหน้าเขาคว้าจับแอกหน้ารถด้วยมือข้างเดียวรถก็แล่นอย่างรวดเร็วและมั่นคงไม่กระทบกระเทือนแต่อย่างไรหลอต้าเฮิงปากอ้าตาค้างชั่วครู่ค่อยระงับสติร้องบอกว่าแต่ท่านอย่าได้ไปท่านอย่าได้ไปท่านทราบว่าข้าพเจ้าจะนำตัวหนิวนิวไปที่ใดหรือเมื่อเป็นเช่นนี้เขาเมื่อเป็นเช่นนี้เขาก็คิดหยุดลงเมื่อเป็นเช่นนี้เขาคิดจะหยุดลงก็ทำไม่ได้ได้แต่ไล่กวดตามไปหงอ้วนง่วพอเห็นสภาพเช่นนั้นก็ทราบว่าเกิดเรื่องอันใดจึงลากรถไปที่ร้านขายของของหมอฉังซึ่งถนัดในการรักษาโรคของสตรีหนิวนิวเห็นพ่อผัวลากรถเดินทางในใจทั้งกระดากทั้งหวาดกลัวแต่ไม่กล้าส่งเสียงได้แต่นั่งอยู่ในรถอาการปวดท้องกลับไม่รุนแรงเท่าใดหลอต้าเฮิงพอรุดถึงร้านขายยาของหมอฉังหมอฉังผู้เฒ่าจับชีพจรของหนิวนิว แล้วเสร็จกล่าวกับหงอ้วนง่วว่าไม่เป็นไรแม่นางน้อยนี้เดินเหินโดยไม่ระวังกระทบกระเทือนถึงครรภ์พักผ่อนแล้วจะหายดีหากหงอ้วนง่วไม่วางใจเราจะเขียนเทียบยาบำรุงครรภ์ให้เองหลอต้าเฮิงวิ่งกระหืดกระหอบเข้าร้านร้องถามว่าแต่หนิวนิวเล่าหงอ้วนง่วไม่แยแสสนใจเขากล่าวขอบคุณหมอฉังก่อนค่อยเดินออกจากร้านหลอต้าเฮิงตามออกมาถามอีกว่าแต่หนิวนิวเล่าหงอ้วนง่วแค่นเสียงอย่างเย็นชากล่าวว่ามีภรรยาก็ไม่ต้องการบิดาแล้วหรือกลับบ้านไปให้กับเราหลอต้าเฮิงกลับปฏิเสธว่าข้าพเจ้าไม่ท่านไม่ยอมรับนิวนิวข้าพเจ้าก็ไม่ยอมรับจะอย่างไรข้าพเจ้าก็ไม่กลับไปหงอ้วนง่วกล่าวเสียงเย็นชาว่าตัวโง่งมเช่นเจ้าจะช่วยให้หลานเราคลอดออกมาโดยปลอดภัยหรือเราจะกลับไปเฝ้าดูหลานชายเราคลอดออกมาหลอต้าเฮิงขบคิดแล้วค่อยเข้าใจต้องไล่กวดตามไปแล้วกล่าวว่าแต่ท่านยอมรับนิวนิวแล้วข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะตามท่านพ่อกลับไปแต่ว่าเยี่ยมมู่เราจะทำอย่างไรนางตัวคนเดียวหงก้นง่วหันมากล่าวอย่างขุ่นเคืองว่าบิดาเลี้ยงสุกรเช่นเจ้าได้ยังไม่มีปัญญาเลี้ยงสตรีชรานางหนึ่งหรือ กล่าวจบก็เดินจากไปหลอต้าเฮิงขบคิดเล็กน้อยพลันโห่ร้องด้วยความยินดีไล่กวดตามไปในที่สุดผู้อาวุโสอีปอเล่าเดินทางกลับที่กลับวิหารศักดิ์สิทธิ์พร้อมกับเขาก็มีผู้คนหกคนทุกคนสะพายห่อผ้าอันหนักอึ้งเป็นของขวัญที่เย่เสี่ยวเทียนฝากถึงผู้อาวุโสทุกท่านขณะที่จากไปอีปอเล่ากลับเกิดความอาลัยอาวรณ์อีปอเล่าเข้าใจว่านี่เป็นเพราะเขาคิดรั้งอยู่ข้างกายท่านผู้วิเศษจะได้ใกล้ชิดกับเทพคุณใสกว่าเดิมเย่เสี่ยวเทียนยิ้มพลางส่งอีปอเล่าออกเดินทางเห็นอีปอเล่าจากไปไกลโขยังเหลียวมองมาเขายังพบว่านักรบประจำวิหารศักดิ์สิทธิ์ที่กลับไปพร้อมกับอีปอเล่าใช้สายตาที่อิจฉาเลื่อมใสมองดูองครักษ์ที่ข้างกายเขาเมล็ดพันธุ์โปรยหว่านไปแล้วสักวันหนึ่งจะแตกหนอออกมาน้องสาวตะวันมองจนเงาหลังของอีปอเล่าหายลับสาบสูญค่อยระบายลมหายใจจากปากแอบดึงหมอนหนุนใบหนึ่งออกนอกเสื้อหน้าท้องของนางที่เหี่ยวแฟบลงเย่เสี่ยวเทียนเห็นเช่นนั้นต้องยิ้มออกมากระซิบบอกที่ข้างหูนางว่าไม่ต้องเป็นห่วงพวกเราเร่งหว่านเมล็ดพันธุ์กว่านี้สุดท้ายต้องออกผลน้องสาวตะวันร้องเผยใส่เขาเบาๆใบหน้าข้างแก้มแดงซ่านใต้แสงอาทิตย์สาดส่องใบหน้าที่แดงสดใสคล้ายดอกท้อหลังฝนตกผ่านช่อหนึ่งเส้นทางขนส่งเมืองหูเซียนเงียบสงบลงการศึกที่อยู่นานสิ้นสุดยุติถึงแม้ว่ากษัตริย์พม่าเชี่ยวชาญชำนาญศึกมีพลคชสารนับไม่ถ้วนแต่ด้วยกำลังของประเทศพม่าไหนเลยเทียบเปรียบกับอาณาจักรหมิงได้ไม่ว่าด้านการทหารหรือทางเศรษฐกิจทั้งสองประเทศต่างกันราวฟ้ากับดินหากว่าต้าหมิงลุกลานพม่ากษัตริย์พม่ายังสามารถอาศัยชัยภูมิพื้นที่และความปลองดองของบุคคลใช้สงครามจรยุทธ์ลากดึงราชอาณาจักรหมิงให้ติดลมแต่ตอนนี้พระองค์บังอาจรุกล้ำต้าหมิง ขณะที่ขุมกำลังไม่เท่ากับต้าหมิงย่อมต้องพบกับความพ่ายแพ้หลิวถิงกับเติ้งจือหลงพอยกกำลังถึงยูนนานก็ลบชนะทัพพม่าต่อจากนั้นเติ้งจือหลงวางกับดักที่เขาซันเจียนกลายเป็นฝ่ายโอบล้อมทัพพม่าตีชิงพื้นที่อวงเตียนเถิงมากลับคืนมาทางด้านเติงจือหลงพิชิตชัยทางฝ่ายหลิวถิงยังดุดันยิ่งกว่าหลิวถิงควงดาบใหญ่เข็นฆ่าถึงหลงชวนแม่ทัพรักษาเมืองหลงชวนก็ยอมจำนนจากนั้นหลิวถิงแบ่งกำลังสามสายบุกม่านหม้อวงเล็บปัจจุบันคือเมืองพะโมประเทศพม่าหัวหน้าชนเผ่าม่านก็ตัดสินใจยอมจำนนหลิวถิงบุกราวผ่ากระบอกไม้ไผ่สืบไปหัวหน้าชนเผ่าเมิ่งเอียนซือกับมู่ปานซือก็ประกาศยอมจำนนจนบัดนี้ต้าหมิงก็ตีชิงพื้นที่กลับมาจนหมดสิ้นแต่หลิวถิงยังไม่ยอมเลิกราไล่กวดตามหลังพไล่กวดตามหลังทัพพม่าเข็นฆ่าเข้าออกอาณาเขตของพม่าจ่ออาวุธใส่อาวาเฉิงวงเล็บกรุงอังวะแม่ทัพรักษาเมืองอาวาเฉิงนามเมิ่งจัวไม่ลงรอยกับกษัตริย์พม่าอยู่แล้วจึงไม่คิดต่อกรด้วยเมิ่งจัวไม่รอให้หลิวถิงบุกมาถึงก็เตรียมการไว้หลิวถิงพอมาถึงเมิ่งจัวก็ยืนอยู่หน้าประตูเมืองข้างทางสร้างปรำพิธีให้ราษฎรรัวม้าล่อบนพื้นยังมัดสุกรอ้วนพีสิบกว่าตัวทั้งยอมจำนนและปูนบำเหน็จสามทัพของต้าหมิงพร้อมกันในสถานการณ์เช่นนี้ไฟสงครามที่ยูนนานมอดดับลงการจัดส่งยุทธปัจจัยทางทหารเป็นอันยุติผู้คนทั้งเบื้องสูงเบื้องต่ำในเมืองหูเซียนที่รับหน้าที่ดูแลเส้นทางต่างก็โล่งอกนายอำเภอหัวก็ย้ายกลับที่ทำการอำเภอเจ้าเหวินเอียนก็รู้สึกผ่อนคลายขณะที่หนังสือราชการของกรมพลเรือนที่แต่งตั้งเย่เสี่ยวเทียนเป็นขุนนางเซียนเฉิงก็เดินทางมาถึงจุดพักม้าหยางอิงหลงก็ส่งจดหมายตอบมามีข้อความเพียงสองแถวเฉียนชิงชิงอ่านดูแล้วอ่านดูเล่าจดจำทุกถ้อยกระทงความในจดหมายแล้วค่อยเผาจดหมายทิ้งจดหมายของหยางอิงหลงไม่ได้ตอบคำถามที่นางเสนอไปเพียงสั่งให้เจ้าเหวินเอียนควบคุมเส้นทางขนส่งแต่ไม่ต้องรีบร้อนอย่าได้ทำตัวโดดเด่นเพียงควบคุมไว้ให้ดีหากมีความจำเป็นก็เพราะสร้างขุมกำลังมิจฉาชีพขึ้นขุมหนึ่งเฉียนชิงชิงเป็นคนสนิทของหยางอิงหลงทราบว่าผู้เป็นนายมักใหญ่ไฟสูงเพียงไหนจึงทราบว่าเหตุใดหยางอิงหลงจึงคิดยึดเส้นทางขนส่งไว้แต่ว่านักรบแมวดิบจำนวนหลายสิบหมื่นเป็นกำลังรบอันกล้าแข็งมีความสำคัญต่อหยางอิงหลงยิ่งกว่าเส้นทางขนส่งเหตุใดผู้เป็นนายไม่ได้ชี้นำแม้สักคำเดียวไม่ได้ชี้นำก็เป็นการชี้นำชนิดหนึ่งเฉียนชิงชิงคาดคะเนได้บ้างแต่หยางอิงหลงไม่ได้ระบุบอกอย่างชัดเจนเฉียนชิงชิงไหนเลยกล้าด่วนสรุปได้ยามนั้นเจ้าเหวินเอียนถือหนังสือราชการที่ประทับตราคลั่งฉบับหนึ่งเดินเข้ามาแสดงต่อเฉียนชิงชิงกล่าวว่าเป็นเอกสาร กรมพลเรือนดูจากหัวข้อแสดงว่าเย่เซียวเทียนได้นั่งตำแหน่งขุนนางเซี่ยนเฉิงแล้วขณะที่หยางอิงหลงใช้เชียนชิงชิงประสานกับเขาเจ้าเหวินเอียนเข้าใจว่าตนเองมีวาสนาไม่เบามีคาดเชียนชิงชิงดุร้ายยิ่งแทบทำร้ายเขาสูญเสียสมรรถภาพทางเพศไปเจ้าเหวินเอียนไม่มีอำนาจสั่งการต่อนางในทางกลับกันเชียนชิงชิงกลับคล้ายเจี้ยนจุนวงเล็บขุนนางควบคุมดูแลกองทัพเจ้าเหวินเอียนย่อมไม่อาจทำอย่างไรเชียนชิงชิงนับแต่นั้นไม่กล้าแต่ต้องนางอีกแต่ว่าหญิงรับใช้ที่เชียนชิงชิงซื้อตัวมาทั้งสองนางถูกเขาขโมยรับประทานลงไปเจ้าเหวินเอียนเป็นขุนนางทั้งมีหน้าตาหล่อเหลาหญิงรับใช้ทั้งสองย่อมต้องตอบสนองเขาทั้งภาวนาให้เขารับเป็นอนุภรรยาเชียนจริงๆก็ไม่ใส่ใจแต่อย่างไรสามีภรรยาคู่นี้ต่างคนต่างเดินยามปกติเจ้าเหวินเอียนจะไม่ย่างกลายเข้ามายังห้องของเชียนชิงชิงขอเพียงมาถึงแสดงว่าต้องมีเรื่องสำคัญเชียนชิงชิงกำลังวิเคราะห์จิตเจตนาของโลกกบาลหยางพอฟังเจ้าเหวินเอียนกล่าวเช่นนี้ต้องฉุกคิดขึ้นทำมากผิดมากหากไม่ทำอะไรก็ต้องถูกจูเหยินวงเล็บนายลงโทษตอนนี้ยังไม่ล่วงรู้จิตเจตนาที่แท้จริงของจูเหยินจึงยากอย่างคำนวณได้แต่ขอเพียงเรากำหนดทิศทางให้ดีทุกเรื่องราวรักษาความสัมพันธ์กับเย่เสี่ยวเทียนไว้สมควรไม่ผิดพลาดแล้วนึกถึงตอนนี้ต้องกับเจ้าเหวินเอียนกล่าวว่านึกคาดเดาไม่ผิดมันได้นั่งตำแหน่งนี้จริงๆนี่ต้องไปแสดงความยินดีท่านสั่งคนถือเอกสารไปยังที่ทำการอำเภอพวกเราทั้งสองจะไปแสดงความยินดีต่อมันที่บ้านเจ้าเหวินเอียนรับคำคราหนึ่งหมุนตัวหมายจากไปแต่แล้วคล้ายนึกได้อันใดต้องเหลียวดูเชียนชิงชิงสีหน้าประหลาดพิกลอยู่บ้างเชียนชิงชิงความจริงผุดลุกขึ้นคิดประทินโฉมเปลี่ยนเสื้อผ้าออกนอกบ้านพอสังเกตเห็นสีหน้าของเจ้าเหวินเอียนจึงอดถามไม่ได้ว่ายังมีเรื่องใดเจ้าเหวินเอียนสั่นศีรษะไม่ว่ากล่าวกระไรหันกายจากไปเชียนชิงชิงมองดูเงาหลังของเจ้าเหวินเอียนครุ่นคิดขึ้นช่างประหลาดพิกลนักคิดทำอะไรเจ้าเหวินเอียนก็เดินพลางครุ่นคิดพลางหรือว่าท่านโลกกบาลหยางได้ใช้ให้เชียนชิงชิงมาเพื่อทอดเสน่ห์ยั่วยวนเย่เสี่ยวเทียนหากว่าเป็นเช่นนั้นยายไม่ให้นางปลอมเป็นน้องสาวเราประเสริฐกว่าท่านโลกกบาลชมชอบภรรยาของผู้อื่นก็เข้าใจว่าเย่เสี่ยวเทียนรักชอบดุจเดียวกันหรือเจ้าเหวินเอียนพลันหยุดเท้าลงนึกถึงชาวบ้านร้านตลาดเล่าลือกันว่าระหว่างเย่เสี่ยวเทียนกับฮูหยินในอำเภอมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวตอนแรกยังเข้าใจว่าเหลวไหลไร้สาระแต่หากว่าเป็นเช่นนั้นจริงไม่แน่ว่าเย่เสี่ยวเทียนมีความรักชอบดุจเดียวกับท่านโลกกบาลหยางเจ้าเหวินเอียนเข้าใจว่าเขาล่วงรู้เจตนาของท่านโลกบาลหยางดังนั้นกลุ่นคิดเมื่อเป็นเช่นนี้เราต้องเปิดโอกาสให้พวกมันมากกว่านี้หากว่าเย่เสี่ยวเทียนเป็นชู้กับเหนียงจือเราใหญ่ไม่ใช่อำนวยความสะดวกแก่เรา <laughs> ภรรยาของเจ้าเหวินเอียนผู้นี้เป็นแค่ในนามดังนั้นเจ้าเหวินเอียนไม่มีความรู้สึกว่าถูกสวมหมวกเขียวหากคิดอ่านวางแผนว่าจะเปิดโอกาสให้พวกเขาทั้งสองมั่วสุมกันอย่างไรไรไร